เดี๋ยวแบบ คีเมื่อกี้แต่ โอเคแหลมขนาดนี้
What the fuck
What <laughs> What is this dude?
เอ้ว่า โคตรด่ากู
What happening in เลนล่าง มันพูดเคแท้
เอาเราตายกันหมดไม่ได้ดิโหล
กูยังไม่ตาย
วิลลี่วิลลี่วิลลี่ วิลลี่ วิลลี่มึงคิดภาพตามกูกูโดดใส่เซน่าแล้วแม่งตายเป็นเคนอะ
YAKER ไหวปะเราก่อนต่อไป
กูโดนเกณฑ์
ไหวเนาะไหวแล้ว มา วี
พอดิ
อืม
โอ้โห
โอ้ นี่มัน
เฮ้ยเดอะโกสุ
เราเห็นเวโซโล่
ฝาก report เวนนะครับฝาก report เวนนะครับ
เชื่อว่ามัน
มึงมันแล้วแทงเข้ามันกับมึงวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เชื่อยัง
โอ้ยสุดตีนนะวะ
ไม่ยิน โอเคไอ้ป้อม ไม่กูไม่ได้ป้อมความจริง ไม่ ไอ้ป้อมบน เฮ้ย ทำไมทุกคน skill ใส่กู เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
สวยเลยเนี่ย เป็นเกียรติมาก
ไอ้ทีนี้มึงเป็นปานหินผารวมกับปานตะวันอะ
เออเออ
มึงเป็นปานภูเขาไฟ
หน้านี้ไม่คลินกัน
ไม่ปลาจีนบุรี
โว้
ไปเถอะเฮ้ยปานต่างมิติ1v2อ้าว YAKER โดนปานตะวันตันเนี่ยสัตว์
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เออจริงก็เลียวนะไม่คือ the real ปานตะวันอ่ะอันนี้ของจริงเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยถ้าโดนตายเลยนะแม่งแหลมมาก
อุ้ยโอ้ยสัตว์
ปล่อยไป
ลางจ้าพี่มาแล้วจ้า
อยู่หลังมึงอ่ะ
<laughs> เฮีย เอา
อยู่นี่แล้วนะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ขยับมาใกล้ๆไอ้เหี้ย
ขยับมาใกล้ๆ